Chelsea จะไปต่ออย่างไร เมื่ออังกฤษอายัดบัญชีของ Roman Abramovich จนเขาต้องประกาศขายสโมสร ความขัดแย้งนะครับในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบแค่ในด้านของความมั่นคงหรือว่าการค้าการลงทุนเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงวงการกีฬาด้วย เมื่อ Roman Abramovich นะครับเจ้าของสโมสร Chelsea ในอังกฤษนะครับที่เป็นเจ้าของมาตั้งแต่ปี 2003 เนี่ยได้ถูกอายัดบัญชีทางการเงินจากรัฐบาลอังกฤษ ด้วยข้อหาว่ามีความใกล้ชิดกับประธานาธิบดีปูตินของรัสเซีย จนสุดท้ายนะครับอับราโมวิชเนี่ยต้องตัดสินใจเนี่ยประกาศขายสโมสรทิ้งเพื่อหลีกหนีปัญหาความขัดแย้งในครั้งนี้ จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอับราโมวิชเนี่ยประกาศพร้อมขายสโมสร Chelsea ตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา ในมูลค่าที่สูงถึง 3,000 ล้านปอนด์หรือว่า 1.3 แสนล้านบาท ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนนะครับมองว่าเป็นราคาที่น่าจะต่อรองให้ต่ำลงได้มากกว่านี้ โดยผู้สนใจซื้อนะครับคือเรนกรุ๊ปนะครับบริษัทด้านเทคโนโลยีแล้วก็การสื่อสารจากสหรัฐอเมริกา โดยทางเรนกรุ๊ปนะครับกำลังรอเคลียร์ข้อกฎหมายกับฝั่งรัฐบาลอังกฤษอยู่เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมีความชัดเจน ในขณะที่อีกหลายฝ่ายนะครับก็กังวลว่าการอายัดบัญชีของเจ้าของสโมสร Chelsea ในครั้งเนี่ยจะมีผลกระทบต่อสโมสร แต่รัฐบาลอังกฤษเองนะครับก็ได้ออกใบอนุญาตพิเศษเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะ โดยยังอนุญาตนะครับให้สโมสรเนี่ยสามารถจ่ายเงินค่าจ้างนักเตะโค้ชแล้วก็เจ้าหน้าที่ในสโมสรได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม ซึ่งจะช่วยให้สโมสร Chelsea เนี่ยผ่านพ้นฤดูกาลได้ แต่การคว่ำบาตรนะครับก็ส่งผลกระทบหนักเช่นกัน เพราะว่าจะทำให้สโมสรเนี่ยไม่สามารถซื้อขายนักเตะได้ แล้วก็ไม่สามารถต่อสัญญากับนักเตะเดิมที่อยู่ในสังกัดได้ด้วย ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหานะครับกับนักเตะหลายคนที่กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรในฤดูร้อนนี้ อย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์ ซีซ่า อัสปิลีกูตา และก็อันเดรส คริสเตนเซนนะครับ โดยที่2รายหลังเนี่ยก็มีข่าวว่าอาจจะย้ายไปอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาด้วย ปัญหาครั้งนี้นะครับมีนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยออกมาวิจารณ์ว่าการเมืองและความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ยเข้าไปกดดัน แล้วก็ไปคุกคามภาคเอกชนจนเกินพอดี ซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับมันจะส่งผลต่อบรรยากาศการค้าและการลงทุนในระยะยาว หลังจากที่สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนจบสิ้นลง สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ ชาวรัสเซียจะทำอย่างไร เมื่อ SONY ประกาศระงับกิจการในรัสเซีย ทั้ง PlayStation เกม อนิเมะ เพื่อประท้วงสงครามรัสเซียและยูเครน วันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ บริษัท Sony Entertainment ได้ออกประกาศแถลงการณ์แบนผู้ใช้ชาวรัสเซียทั้งหมดเนี่ยออกจาก Crunchyroll ซึ่งเป็นบริการอนิเมะสตรีมมิ่งที่มีผู้ลงทะเบียนใช้งานนะครับมากกว่า 120 ล้านคนในกว่า 200 ประเทศ ซึ่งจะส่งผลนะครับให้ชาวรัสเซียเนี่ยอดชมอนิเมะจาก Crunchyroll ในแถลงการณ์ของ Crunchyroll นะครับระบุว่าผู้ใช้บัญชีชาวรัสเซียเนี่ยจะไม่ถูกคิดค่าบริการในระหว่างที่มีการระงับการให้บริการในรัสเซีย นอกจากการแบนช่องอนิเมะยักษ์ใหญ่แล้วนะครับ Sony เองเนี่ยยังประกาศระงับการปล่อยภาพยนตร์ Spider-Man No Way Home ในรัสเซียเป็นการชั่วคราวด้วย ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมา Sony ก็ได้ประกาศระงับการขายผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ PlayStation ไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ภาพยนตร์ เกม และบริการทุกอย่างในรัสเซีย ภายในวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมา โดยโทนี่ วินซิกัวรา CEO ของบริษัท Sony นะครับ ระบุว่าบริษัทเนี่ยจะยืนเคียงข้างธุรกิจจากทั่วโลกที่ยุติกิจการในรัสเซียเป็นการชั่วคราว เพื่อเป็นการประท้วงการก่อสงครามในยูเครนของรัสเซีย ทั้งนี้นะครับ Sony ยังได้เรียกร้องสันติภาพให้เกิดขึ้นในยูเครน พร้อมทั้งสัญญาว่า Sony จะบริจาคเงินจำนวน 2 ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ 66 ล้านบาทเนี่ยให้กับสำนักงาน Save the Children องค์กรการกุศลในอังกฤษที่ช่วยเหลือเด็กด้วย การตัดสินใจครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเพียง1สัปดาห์ หลังจากที่มิไคโล เฟโดรอฟ รองนายกรัฐมนตรียูเครนเนี่ยออกมาเรียกร้องให้ Sony และก็ Microsoft เนี่ยปิดกั้นบัญชีของชาวรัสเซีย โดยไม่กี่วันต่อมานะครับทาง Microsoft เนี่ยก็ได้ประกาศระงับการขายผลิตภัณฑ์ทั้งหมดในรัสเซีย และจึงตามมาด้วย Sony ในสัปดาห์ถัดมา เราจะเห็นนะครับว่าความขัดแย้งทางการเมืองระหว่างประเทศในยุคปัจจุบันเนี่ยกินขอบเขตไปมากกว่าการเมือง ความมั่นคง การทหาร และเศรษฐกิจ แต่ยังกินพื้นที่และอาณาบริเวณไปถึงเรื่องความบันเทิง และวิถีชีวิตในโลกยุคปัจจุบันด้วย สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ ไหนว่าคริปโตแทรกแซงไม่ได้ เมื่อสหรัฐและสหภาพยุโรปตัดรัสเซียออกจาก IMF World Bank พร้อมบีบไม่ให้รัสเซียเนี่ยแลกเปลี่ยนในตลาดคริปโต สหภาพยุโรปนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยประสานเสียงพร้อมกันนะครับว่าต้องการที่จะตัดรัสเซียเนี่ยออกจากระบบองค์กรการเงินระหว่างประเทศ โดยนางเออร์ซูล่า ฟอนเดอร์เลเยนนะครับประธานกรรมาธิการยุโรปเนี่ยระบุว่า EU นะครับจะทำการระงับสิทธิ์ของรัสเซียในฐานะสมาชิกของสถาบันการเงินพหุภาคี ไม่ว่าจะเป็น IMF World Bank และก็ WTO โดยเออร์ซูล่านะครับกล่าวว่าเราจะปฏิเสธไม่ให้รัสเซียมีสถานะเป็นชาติที่ได้รับการอนุเคราะห์ยิ่ง หรือว่า Most Favored Nation หรือ MFN ในตลาดของเรา ซึ่งจะยกเลิกผลประโยชน์สำคัญที่รัสเซียเนี่ยจะได้รับในฐานะสมาชิกขององค์การการค้าโลก ฟอนเดอร์เลเยนยังกล่าวต่อนะครับว่ารัสเซียเนี่ยจะไม่ได้รับเงินทุนหรือผลประโยชน์อื่นใดจากสถาบันการเงินเหล่านี้ และบริษัทของรัสเซียเนี่ยก็จะไม่มีสถานะพิเศษใดๆใน EU อีกต่อไป นอกจากนี้นะครับ EU จะทำให้รัฐบาลและก็ผู้นำรัสเซียเนี่ยไม่สามารถใช้คริปโตเคอเรนซีเพื่อหลบเลี่ยงการคว่ำบาตรได้ ขณะที่สำนักงานควบคุมสินทรัพย์ต่างประเทศนะครับหรือ Office of Foreign Assets Control OFAC ของกระทรวงการคลังสหรัฐเนี่ยได้ออกมาเตือนพลเมืองและก็บริษัทอเมริกันนะครับว่าใครก็ตามที่ซื้อขายคริปโตเนี่ยต้องปฏิบัติตามคำสั่งของรัฐบาลสหรัฐในการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างเคร่งครัด พร้อมต้องส่งรายงานแล้วก็ถูกตรวจสอบหากพบว่ามีพฤติกรรมน่าสงสัย ด้านยูเครนเองนะครับก็ออกมาเรียกร้องให้ผู้ให้บริการซื้อขายคริปโตรายใหญ่นะครับอย่าง Coinbase แล้วก็ Binance เนี่ยทำการแบนบัญชีผู้ใช้จากรัสเซีย แต่บริษัทเหล่านี้นะครับก็ยังไม่ได้ออกมาดำเนินการอะไรตามคำเรียกร้องของทางยูเครน ขณะที่อเล็กซ์บอนยาคอฟรัฐมนตรีช่วยกระทรวงดิจิทัลของยูเครนนะครับออกมาขู่ว่าหากผู้ให้บริการคริปโตรายใดยังไม่ถอนตัวออกจากตลาดรัสเซีย อาจเจอการกดดันจากสาธารณชนอย่างรุนแรง ทั้งนี้นะครับการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยก็ว่ากันไป แต่จากเหตุการณ์นี้นะครับสิ่งที่หลายคนกำลังเป็นห่วงและก็กังวลกันก็คือ จุดประสงค์หลักของเหรียญคริปโตนะครับมีไว้เพื่อทำลายการรวบอำนาจไว้ศูนย์กลางของรัฐและธนาคารต่างๆหรือที่เราเรียกว่า definancialization หรือว่า DeFi นะครับ แต่วันนี้นะครับรัฐบาลชาติตะวันตกหลายชาติเนี่ยอาจจะฉวยโอกาสในการอ้างเรื่องสงครามแล้วก็การคว่ำบาตรเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปควบคุมตลาดคริปโตให้กลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทางการเมืองและการเงินของตนก็เป็นได้ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ ชาวอเมริกันโวยเมื่อวันนี้ราคาพลังงานพุ่งขึ้นเกือบ2เท่า หลัง สหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศแบนไม่ให้นำเข้าพลังงานและน้ำมันจากรัสเซีย ขณะที่ยุโรปนะครับประกาศว่าไม่พร้อมทำตามสหรัฐอเมริกาเพราะอาจจะพังไปด้วย จากสงครามความขัดแย้งรัสเซียและก็ยูเครนนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้สั่งคว่ำบาตรห้ามนำเข้าพลังงานนะครับทั้งน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียส่งผลให้ราคาพลังงานหน้าปั๊มนะครับพุ่งสูงขึ้นจนชาวอเมริกันนะครับได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้าทั้งจากราคาพลังงานและก็ราคาสินค้าที่กำลังพุ่งทะยานอยู่ในเวลานี้ประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับได้ออกแถลงการณ์ว่าพวกเราจะระงับการนำเข้าน้ำมันและพลังงานทุกชนิดจากรัสเซียโดยไบเดนนะครับระบุชัดเจนว่าแผนการนี้เป็นการมุ่งทำลายเศรษฐกิจของรัสเซียและจะทำให้ราคาพลังงานในสหรัฐพุ่งสูงขึ้นแต่ทั้งหมดนั้นก็ถือว่าเป็นความผิดของรัสเซีย การคว่ำบาตรครั้งนี้นะครับนอกจากห้ามนำเข้าพลังงานจากรัสเซียแล้วยังห้ามบริษัทหรือว่านักลงทุนชาวอเมริกันเนี่ยลงทุนในบริษัทพลังงานและก็บริษัทเทคโนโลยีของรัสเซียด้วย ขณะที่รัฐบาลนะครับของประเทศ EU หรือว่าสหภาพยุโรปเนี่ยไม่สามารถจะเดินตามเกมของสหรัฐได้ เนื่องจากว่าหลายชาติในยุโรปเนี่ยยกเว้นอังกฤษนะครับต้องพึ่งพาพลังงานจำนวนมากจากรัสเซียอยู่ ซึ่งหากว่ายุโรปเนี่ยเดินตามสหรัฐเมื่อไหร่นะครับอาจทำให้เศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยพังทลายไปพร้อมกับรัสเซียด้วย อย่างผู้นำฝรั่งเศสนะครับเอมานูเอล มาครองเนี่ยก็ได้ออกมาระบุชัดเลยนะครับว่าสหรัฐเนี่ยทำเช่นนั้นได้ก็เพราะว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้พึ่งพาน้ำมันและก๊าซจากรัสเซียเป็นหลัก แต่ชาติยุโรปเนี่ยล้วนพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย ขณะเดียวกันนะครับมาครงเองเนี่ยก็ยังกล่าวด้วยว่าในระยะยาวนะครับสหภาพยุโรปเองก็มีแผนที่จะลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียเช่นกัน แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องหารือกันอีกครั้งในหมู่ชาติสมาชิก ทั้งนี้นะครับตอนสิ้นปี 2021 นะครับราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ 78 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเท่านั้น แต่ปัจจุบันนะครับสงครามและความขัดแย้งรวมถึงการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกเนี่ยทำให้ราคาน้ำมันดิบนะครับพุ่งสูงขึ้นไปแตะถึง 130 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือเกือบ 2 เท่าภายในเวลาแค่ 2 เดือนกว่าๆเท่านั้น ปัญหาความขัดแย้งครั้งนี้นะครับสร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลกจากราคาพลังงานและสินค้าที่พุ่งสูงขึ้น ซึ่งกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในภาวะโควิด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของภาวะวิกฤตนี้จะจบลงเมื่อไหร่ สำหรับเรื่องต่อไปนะครับ กระทรวงพาณิชย์สหรัฐขู่ บริษัทจีนที่ส่งออกสินค้าไปรัสเซียจะถูกคว่ำบาตรจากรัฐบาลสหรัฐ จีน่า ไรมอนโดนะครับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ออกมาขู่บริษัทจีนนะครับที่คิดจะส่งออกเซมิคอนดักเตอร์หรือพวกชิปเซตต่างๆนะครับรวมทั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีเนี่ยไปยังรัสเซียนะครับว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยถือเป็นการละเมิดกฎการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกา ซึ่งบริษัทจีนเหล่านั้นนะครับจะโดนขึ้นบัญชีดำแล้วก็ห้ามบริษัทสหรัฐเนี่ยทำการค้าขายด้วย และขณะเดียวกันนะครับบริษัทจีนเหล่านี้อาจถูกสั่งปิดบริษัทที่มีอยู่ในสหรัฐด้วย สหรัฐและก็สหภาพยุโรปนะครับได้ออกมาประกาศมาตรการคว่ำบาตรการส่งออกสินค้าเทคโนโลยีไปยังรัสเซียและก็เบลารุส ภายหลังเกิดสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนขึ้น กฎการห้ามส่งออกสินค้าครั้งนี้นะครับไม่ได้บังคับใช้แต่กับบริษัทสัญชาติอเมริกันเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบริษัททุกแห่งบนโลกที่ใช้ซอฟต์แวร์และก็เทคโนโลยีสัญชาติอเมริกันในการผลิตสินค้าและก็บริการ ก่อนหน้านี้นะครับสหรัฐเองนะครับได้มีความพยายามในการบีบบริษัทจีนอย่างหัวเว่ยมาแล้วด้วยการที่ห้ามไม่ให้บริษัทชิปเซ็ตหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของสหรัฐและก็ชาติพันธมิตรเนี่ยค้าขายกับหัวเว่ยด้วยข้ออ้างว่าเป็นภัยต่อความมั่นคง ทั้งนี้นะครับนักวิเคราะห์หลายฝ่ายเนี่ยมองตรงกันว่าการที่สหรัฐทำเช่นเนี่ยก็เพื่อจะขัดขานะครับความสำเร็จแล้วก็พัฒนาการอย่างรวดเร็วของบริษัทหัวเว่ยและก็เทคโนโลยี 5G ของจีน วันนี้หลายคนคงเห็นแล้วนะครับว่าทำไมชาติที่อยู่คนละขั้วกับสมาชิกนาโต้ที่นำโดยสหรัฐเนี่ย ไม่ว่าจะจีนไม่ว่าจะรัสเซียเนี่ย ถึงต้องออกมาพัฒนาโซเชียลมีเดียของตน ระบบ OS หรือว่าระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ของตนเอง รวมทั้งระบบการเงินและการธนาคารของตนเองด้วย เพราะหากวันใดนะครับที่เกิดความขัดแย้งขึ้น มหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็พันธมิตรเนี่ยก็พร้อมที่จะใช้เครื่องมือเหล่านั้นรวมถึงองค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามาตัดแข้งตัดขาของคู่แข่งฝั่งตรงข้ามตลอดเวลา